เด็กที่ค้นพบว่ามีลายนี้นะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหมือนมีจุดตรงกลางและมีกลมๆอยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มลายนี้เนี่ยมักจะเป็นเด็กที่มีลายก้นหอย ที่เขาเรียกว่า Target World ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ตามชื่อเลย Target เนี่ยแปลว่าอะไร Target แปลว่าเป้าหมาย เด็กที่มีลายนี้แน่นอนค่ะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เด็กที่มีลายนี้ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะสื่อสารอะไรกับเขาก็ตามนะคะ ต้องใช้เหตุผลในการสื่อสารค่ะ เพราะเด็กกลุ่มนี้เขาจะอาจจะไม่ได้ฟังคำหวานๆหรืออะไรเงี้ย เขาจะดูแค่วันนี้ถ้าเขาทำตามที่พ่อแม่บอกเนี่ย เขาจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง แล้วเขาจะเสียอะไรบ้าง แล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้าง เพราะเด็กกลุ่มนี้นะคะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน พอเด็กที่มีเป้าหมายมีไว้พุ่งชนแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความรักหน้า รักตา รักศักดิ์ศรียอมหักไม่ยอมงอ ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้นำ